ปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
แล้ว
เออได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคโอเค
แล้ว อย่าลงบุกเลยว่ะ
โอเคโอเค
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อย เอาอยู่กันผมว่ากัน
เอา ยกขึ้นเลยป่ะหนึ่งสองสอง เอาบ่มีใหม่มาเคลียร์บ่
เคลียร์ขาไม่เคลียร์ขา
เอ็มดูนั่นก็ได้นะอันนี้ไงนะ
เป็นไม่ บอกว่ามันเป็นไม้ไม้นาหาไม้นาหา เอาไม้นาหาเคลียร์ขา เคลียร์ให้มันดิ่นลงก็ได้ ต้องมันดิ่นลง
ไปก่อน
ต้นมหัก
เคลียร์ขา
เดี๋ยวนะ
เอาเลย เออนั่นละนั่นละสั่นละ เอาละเอาไม่บ่คือ
เอาไม้นาหามา
ไม่บ่คือวิน นี่คือบ่เคย ตัวนี้ไหมได้บ่
ก็เลยถือไปเลย
ฉีกบ่ขวด
ถือแล้วขนาด โอ้ ดูกระดันทั้งดีป่ะ
เอามาลูก เอามาไป เออเป็นไง เอาวัดวัดบ่ยังไงหรือว่าเอากาเลยวิศวกะคือยังไง
สูงกว่ากันหน่อยนึงบ่เป็นหยัง มันสุดแท้ๆจังได๋ก็สุดแท้ หน่อยนึงมันก็
เดี๋ยว
ผม ผมรอ เป็นไม้หรอไม่ไม่ไม่ รอตัดรอตัด
เฮ็ดให้มันเป็นอีกพักนึงได้มันบ่ เอา
นี่คือต้นนี้สั้นนี่ต้นผลนี่สั้นได้ หลัง เพียงโหแล้วนะวัดเรา
ผมจับไว้เด้อ ไปกันไว้กันจับไว้กัน เอ๊ะเบอร์ลูกน้องก็โทรบ่ติดว่ะ ลูกน้องไปเติ้นว่าสิมาต้มกระท่อมให้บักขวัญกินจังหน่อยวะ มึงบ่กินบ่เฮ้ย โอ้ยบ่คือ
ผมมันก็กระท่อมเลย
โอ้ข้อยัง
สู้สู้
กินแต่สี่สิบ
ล่ะเฮ้ย
มีอะไรกัน
ข้อใดล่ะเพี้ยนฮะเออ
<laughs> ตั้งสี่สิบเท่านั้น
เออ
พลาดผิดพลาดวะ
เวียนขยับไปทางเอกเวียน
ยับมาพี่เออพอ
อืม
นั่นละจวด มามาไป
ทีนี้เราแหลกใส่บุ ครับเลย เอาตัวนี้เป็นไว้ดีกว่า
โอ้ยตัวหนึ่งก็อยู่ไกล
นี่เอาออกนี่แหละประเด็นน่ะ เอาตัวนั้นออกด้วยนี่
เฮ้ยเพี้ยนเพี้ยนยกโป้ได้เฮ้ยเพี้ยนยกโป้ได้เฮ้ย
โอ้ยใหญ่ยกต่อ
อันนี้เพี้ยนขวนครับ
จะหนอดยางยกกันเนาะ
มือแรกจะยกได้บ่เฮ้ย โอ้ผิดผิดเวลาตัวดิ